รู้สึกยังไงครับที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะ
ครับ
ก็ที่ให้ความไว้วางใจ กับผมในนามของตระกูลวิลาวัลย์มาตลอด
ครับ
ไม่ว่าจะเลือกตั้งครั้งไรพ
อืมี่
น้องก็ให้การสนับสนุนทุกครั้งนะฮะ
ครับ
ผมจะส่งคนอื่นลงก็ยังช่วยผม
อืม
นะได้ทุกครั้งนั่นคือสิ่งที่ผม
ครับ
ต้องลืมพี่น้องประชาชนประจำจังหวัดปราจีนบุรีไม่ได้ตลอด
ครับ
ที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับนโยบายสำคัญสำคัญอะไรของท่านนายกที่จับใจพี่น้องประชาชนชาวปราจีนบุรี
คือต้องเรียนว่า พี่น้องประชาชนทุกวันนี้ก็ทั่วโลกนะก็โควิดก็ทำให้คนเดือดร้อนหมด
ครับ เรื่อง
ยากจนกันทุกท้องที่เลย
ครับ
เขาก็บอกว่าอยากให้ทำยังไงจะให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอยากให้อยู่ อยากให้มีกินขึ้นมานะ
ครับ
เราก็บอกมันก็ทั่วโลกอะต้องให้กำลังใจเขาว่าต้องช่วยกันแก้ไข ต้องอดทนนะ
ครับ
ต้องพยายามที่จะ ช่วยกันทำงานให้ฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
แล้วก็คิดว่า จังหวัดปราจีนบุรีผมเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่สีเขียว
อืม
แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับที่จะมีโอกาสที่เมื่อหายจากโควิดแล้ว ผมว่าเมืองไทยเนี่ยต่างชาติคงมาเยอะ เพราะว่าเมืองไทยเรามี คนที่นิสัยใจคอดีพื้นที่ดินก็เยอะแยะ
ครับ
นะครับแล้วก็ ธรรมชาติดี อาหารการกินก็เยอะแยะมีเงินมีทองมาใช้ได้อย่างสะดวกสบาย
อืม อืม อืม
การควบคุมโควิดก็คนไทยก็มีวินัย
อืม
ดี ทำให้ทั่วโลกชื่นชมเชื่อถือ
ครับ
เมื่อเสร็จจากโควิดแล้วคงจะบ้านเราคงดีขึ้นนะ
อืม
คิดว่าคงจะ มีโอกาสที่ทำให้เราฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะฮะ
อืมเรื่องเศรษฐกิจ ท่านนายกมองอยากจะทำให้ปราจีนบุรีกลายเป็นเมืองท่องเที่ยว
เป็นเมืองท่องเที่ยวฮะ
ครับ
ก็มันไม่มีอะไรตอนนี้เมื่อกี้สักครู่นี้ก็ ศาสตราจารย์ ของมหาวิทยาลัยลาดกระบังบอกว่าเราต้องเป็น ผู้นำที่ต้องชนะ หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ประเทศอะไรที่ต้องคิดก่อนทำเขาว่ากัน
อืมอืม
ไอ้เราเคยคิดว่าเราต้องพูดก่อนคิด
อืม
แล้วก็ คิดก่อนพูด นะทีนี้เขาบอกว่า ต่อไปนี้ไม่เอาละ คิดแล้วต้องคิดล่วงหน้าไปก่อน
อืมอืม
ถ้าพูดแล้วทำไม่ทันกิน
ครับ
ก็เราคิดว่า เราคงถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีครับบอกให้สอนเด็กๆเราเนี่ย
อืม
ให้เก่ง ให้สู้ทำอะไรจะชนะสิงคโปร์เขาบอกลาดกระบังเขาชนะสิงคโปร์ละตอนนี้เขาบอกเขาหา
อืม
อาจารย์ที่เก่งๆที่สุดในทั่วโลกมา ล็อบบี้จน
อืม
มาที่มหาวิทยาลัยลาดกระบัง ทำให้อาจารย์ต่างๆมาที่นั่น
ครับ
เขาก็มีความภูมิใจในสิ่งนี้ก็บอกให้ ทุกคนในบ้านเราเป็นผู้นำให้สอนลูกหลานเราให้พยายามคิดไปล่วงหน้า
ครับ
ว่าทำไงต้องเก่งกว่าเขา
อืม
อย่าไปยอมแพ้เขา
อืม
เราก็คิดว่าถ้าทำได้อย่างเขาก็ดีอย่าง
อืมอืมอืม
ที่อาจารย์ว่านะ
ครับ
ทำไงไปปลุกวิญญาณของเด็กของเราให้เก่ง
อืม
ให้เรียนเก่งเทคโนโลยีต่างๆมันจะ ล้ำยุคหมดถ้าเรามัวแต่ อยู่ใน ระบบเก่าๆที่ว่าต้องคอยแก้คอยทำไม่ทันกินต้องคิดและกล้าพูด
ครับ ครับ
ก่อน แล้วทำสำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ถ้าพูดแล้วก็มีโอกาสที่จะทำ
ครับ
สำเร็จนะเขาคิดอย่างนั้นแล้วผมก็คิดว่าปราจีนบุรีเรา ก็คงจะมันทำไม่ได้อย่างง่ายอาจารย์พูดง่ายๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็คงทำได้แค่ว่าของผมก็เป็นจังหวัดที่ยังมีโอกาสที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะ
อืม
ก็จังหวัดปราจีนบุรีจะพยายามทำให้ท่องเที่ยวดีที่สุด
อืม
เพราะเราเป็นพื้นที่สีเขียว ติดอุทยานเขาใหญ่พื้นที่เยอะแยะเลยที่มีต้นไม้
ครับ
สวยงามมรดกสวยงามมาก
อืม คนไม่ค่อยรู้จักปราจีนบุรี
ไม่ค่อยรู้จักปราจีนเพราะการโปรโมทน้อย
อืมอยากให้ท่านนายกลองโฆษณาปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีเรามีเยอะแยะนะครับ
ครับ
มีโบราณสถานก็มีสระมรกต
อืม
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยแต่เราไม่พูดถึง
อืมอืม
มี พระนเรศวร ก็ไป
อืม
อยู่ที่วงเวียนนะ
อืม
ไปตั้งพื้นฐานอยู่ที่นั่น
ครับ
นะมีพระเจ้าตากสินมาอยู่ที่นั่นเคยไปที่ผ่านไปที่นั่นหมดแต่เราไม่ได้โปรโมทพื้นที่เราติดเขาใหญ่
อืม อืม
ต้นไม้สวยงาม พื้นที่เราสวย ไม่แพ้ฝั่ง
อืม
โคราชแถมต้นไม้สวยงามกว่าอีก
อืม
แต่การผ่านการโปรโมททำให้ คนก็ไม่มาลงทุนที่นั่นไม่มาเที่ยว
อืม
ซึ่งของเราพื้นที่ตอนนี้ราคาไร่ละ3 ล้านของเขา15 ล้านเนี่ยราคาผิดกันเยอะแยะ
อืม
นะเราก็มีทั้งเขามีทั้งแม่น้ำ
อืม
ลำคลองที่สวยงาม ผมเชื่อว่าปราจีนบุรีก็มีนิคมอุตสาหกรรมก็เยอะนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งแยกไปไม่เกี่ยวกับพื้นที่สีเขียว
อืม
ผมเชื่อว่าปราจีนบุรีก็อยากให้ คนมาเที่ยวปราจีนบุรีมาลงทุนที่นั่น แล้วผมอยากจะทำอะไรให้
อืม
เป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งนะเพราะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวจะเอาผู้สูงอายุต่างชาติมาพักอาศัย
อืม
โดยหาทางที่จะทำให้เป็น พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะมี บ้านพักมีอะไรที่คนสูงอายุนะมาอยู่ที่นี่เพราะที่นั่นต่างประเทศค่าเงินของสูง
ครับ อืม
ของเราถูกนะเรามาที่นี่การแพทย์ก็ดี
ครับ
การอาหารการกินก็ดีที่หนึ่งที่สองที่สามมีเงินหากินได้หมด
ครับ
แล้วก็ คนไทยนิสัยดีอัธยาศัยดี ก็คิดว่า ปราจีนบุรีผมมีโอกาสที่จะทำการท่องเที่ยวให้ดีที่สุด
บางส่วนของปราจีนบุรีนี่เป็นเมืองอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหมครับมีพื้นที่อุตสาหกรรมด้วย
ครับมีบางส่วนเป็นอุตสาหกรรมฮะแต่
มันก็ ต้องแบบดูแลทั้งสองส่วนใช่ไหม
ดูทั้งสองส่วนฮะแต่อุตสาหกรรมเรา ไปส่วนหนึ่งฮะพื้นที่สีเขียวที่มันห่างไกลกันพอสมควร
อืม
ไม่มาใกล้เคียงกันเลย
ครับครับ
ของเรามีโอกาสที่จะมีพื้นที่สีเขียวที่เยอะมาก
อืม
แล้วเยอะจริงเยอะเป็นจำนวนมากเลย
ก็ถือว่าบริหารยากอยู่ท้าทายไหมครับท่านนายก
ท้าทายฮะแต่ไม่น่ากลัวฮะ
อืม อืมครับ
ก็จะพยายามทำให้
ครับ
สำเร็จได้ฮะ
ครับคือบทบาทของอบจที่จะเป็นพี่ใหญ่อย่างเงี้ยต้องมีลักษณะยังไงแค่ให้งบหรือว่าเป็นดูแลเครือข่ายทั้งหมดอะไรเงี้ย
มันไม่ฮะแต่ละอบตเขามีงบของเขาอย่าง
ครับใช่
เทศบาลก็มีงบส่วนหนึ่งอบตก็มีงบส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากว่าอบตบางส่วนไม่มี
ครับ
ความสามารถที่จะ พัฒนา
อืม
ถนนบางส่วนหรือขุดครัวบางส่วนคูคลองบางส่วนที่ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆเขาก็มาของบเราเราก็พอจะช่วยเขาได้
อืม อืมอืม อืมอืม
เราก็ต้องช่วยเขาส่วนหนึ่งนะฮะถ้าเขาเดือดร้อนทุกไหนเราจะให้คำปรึกษาเขาหมด
อืม
เราก็คือแต่สำหรับผมนี่ผมมั่นใจเพราะว่า ทุกอบต และแทบทุกเทศบาลหรืออบตแทบทั้งหมดเขาจะให้การเคารพผม
อ๋อคือท่านมีบารมีทางการคือจังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัด
ผมอยู่ ผมยกจังหวัดผู้แทนจังหวัด
หนึ่งเดียว อ่าได้ครับเข้าใจ
แล้วผมก็
ครับ
เป็นผู้แทนมา8-9 สมัยเป็นนายกเทศมนตรีเป็นสส8
อืม
สมัยสวนะแล้วกลับมาเป็นนายกอบจ
อืมอืม
ลูกเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาปัจจุบัน
อืม ครับ
หลานเป็นสส
ครับ
แล้วก็ลูกน้องก็สมมติเขาให้ความเคารพผมอ่ะ
ครับ
ผมจะปฏิประนอมแล้วก็มีอะไรก็มาคุยกัน
อืม อืมอืม
ใครอยากได้อะไรที่ช่วยกันได้แล้วก็ จับมือกัน
อืม
แล้วก็ช่วยกันทำงาน
อย่างนี้ก็สามารถเดินกันไปได้ทั้งจังหวัด
ผมเดินได้ทั้งจังหวัดฮะ
อืม
จะไม่มีอะไรขัดข้องเลย
ครับมองอีก4 ปีข้างหน้าอีก4 ปีข้างหน้าของจังหวัดปราจีนบุรีที่ท่านนายกอยากจะเห็นจะเป็นยังไง
ผมเชื่อว่า
อีกสี่ปีนี้
จะต้องดีกว่าเก่านะฮะ
ครับ
ต้องทำให้เจริญที่ การท่องเที่ยวจะเป็นอันดับหนึ่งฮะเราจำเป็นต้องทำ
อืม ครับ
เพราะว่าเราต้องยึดการท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่
ครับ
เพราะเมืองไทยเราถึงทุกวันนี้ ก็ เมืองไทยเราเป็นได้เงิน ที่มากที่สุดในการท่องเที่ยวเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ มหาวิทยาลัยลาดกระบังบอกว่า
อืม
เราแย่ที่สุดเพราะเรายึดการท่องเที่ยว
อืม
พอเวลาการท่องเที่ยวซบ
อืม
เราก็แย่ที่สุดในทั่วโลกเพราะเรา
อืม
22% ของการท่องเที่ยว
อืม
เราก็แย่กับทั่วโลก แต่เราก็ยังไม่มีทางที่เราจะ ทำอะไรดีเราก็จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ก่อนแล้วควบคู่กับไปที่อาจารย์บอกว่าต้องสอนของเด็กเรากล้าสู้กล้าทำกล้าคิด
อืม อืม
และกล้าประกาศว่าเราจะต้องเดินหน้าไป
อืม
นะ
เหมือนกับ
ต้องทำควบคู่ไป
ครับท่านนายกก็ พูดมาเหมือนกับว่าประมาณว่าเรื่องการศึกษาก็เป็นเรื่องสำคัญของท่านนายกเหมือนกัน
สำคัญนะสำคัญที่สุดนะ
อบจจะมีนโยบายทางการศึกษายังไงบ้างเนี่ย
ตอนนี้เรามีสังกัดเราอยู่แค่7โรงเรียน
ครับ
เราก็พยายามจะทำให้การศึกษาของอบจ.เราถึงมี7โรงเรียน
อืม
ก็จะพัฒนาโรงเรียนเราให้ เทียบเท่ากับโรงเรียนดีๆที่ดีกับเขา
ครับ
จะทำให้เป็นมีจุดเด่นที่ไม่แพ้โรงเรียนของสังกัดหน่วยงานอื่น
ครับ
พยายามจะทำสิ่งนี้ให้เด็กมีความรู้นะฮะ
อืม
ให้มีความโดดเด่นของเรา
ครับ
อย่างน้อยได้โรงเรียนหนึ่งนะฮะ
อืมก็ อีก4 ปีต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกับอบจปราจีนบุรีว่าจะมีสิ่งใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นมากมาย
ครับมีแน่นอนฮะจะต้องทำให้เลยแล้วก็เชิญ
ครับ
ท่านไปเที่ยวได้ฮะ
ครับครับอยากให้ท่านนายกลองสื่อสารกับพี่น้องประชาชนหน่อยว่าเฮ้ยที่เลือกท่านมาเนี่ยครั้งเนี้ยอีก4 ปีข้างหน้าเขาจะได้เห็นอะไร คุยกับพี่น้องประชาชนได้เลยครับ
ครับก็ ขอบคุณพี่น้องประชาชนจากจังหวัดปราจีนบุรีครั้งนะฮะ ที่ให้ความไว้วางใจผม เลือกผมมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีครั้งนี้นะฮะผมจะทำให้ดีที่สุด จะทำให้คนปราจีนบุรีมีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะ จะทำให้คนปราจีนมีความสุขขึ้น
ครับ
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ ไม่แพ้จังหวัดอื่นให้เป็นจังหวัดที่ คนลืมแล้วก็ต่อไปจะมี ทัวร์ต่างชาติมาลงหรือคนทั่วประเทศมาเที่ยวปราจีนบุรี
อืม
จะทำให้คนปราจีนบุรีอยู่ดีกันดีนะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมครับ